ไปไว้ผู้แม่ใหญ่ฮ้องแล้วผู้ลูก ผู้แม่ใหญ่อยู่พายพุ่น ผู้แม่ใหญ่ผู้ ไปไว้ลูกไว้ ไปไว้ อุ้ย จะแม่นยากอยู่ผู้เดียวนี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ เข้ามาสู่เดือนนี้กะบรรยากาศกะหนาว 4-5 มื้อเลยพี่น้อง สิเข้าทิตย์หนึ่งเลยหนาวมานี่เนาะ ลมแฮงแฮง พังแน่ผู้แม่ใหญ่ฮ้องหั่นน่ะ เด้ผู้ เด้ฮะ พูน พูน ผู้แม่ใหญ่ ผู้ พูน พูนแม่ใหญ่ยืนอยู่คันพายผู้ลูก ยกไป ยกล้อไป ไปไว้ผู้ ไป โยล้อขึ้นไปลูกไป บุน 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 เออ ไป ไปลูกไป เออ ไป <laughs> อากุย หั่น ไปลูกไป ไป โยไป อันโลโยล้อบ่ไปปะนี่ <laughs> ยังมีหน้ามายิ้มใส่อีก ไป ไปลูกไป โอ้ย ยุ่งยากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวๆ พี่น้อง บรรยากาศเริ่มมาเยือนแล้ว ไปแล้วพุ่น ฮอดไสเด้ ขึ้นฮอดเทิงอยู่บ่ กับรถนี่ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น จะบ่มีบ่อนไว้ เออ ขึ้นบ่ได้ยกเอา เออ ไป ไป ผู้แม่ใหญ่ถ่ายเทิงผู้ลูก ไปลูกไป แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่เฮ็ดเตาพี่น้องอยู่เทิง โย่รถ รถกะคา ไปย่างไปไวไว ไปย่างขึ้นไปปบแล้ว <laughs> เห็นคนละปบ ว้าว <laughs> ย่าน ไผลูก ไผ โอ้ย แล้วก็คนคือกันนั่นน่ะ ย่านเห็นหยัง <laughs> เออ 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 อันนี้ผู้ละเมือล่ะ ผู้ละเมือ ฮะ มาแล้ว เฮ็ดงานอยู่หลัก 3 เฮ้อ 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 แม่ สวัสดีค่ะ อุ้ย มาเอานะ เฮ้ย ย่างมาเอาดิ สิบอกพ่อใหญ่มาจับซะ อุ้ย คนเว้ายากนี่ นี่แม่สิขั่วหอยนี่เว้ย จะสิดึงไปใส่ นี่อ่ะ โอ้ย กูละคันแข้วนำมึงเด้ นี่แม่สิขั่วมึงหอย มึงหอยนี่ หอยเน่า หอยเน่ากับหอยดีปนกัน โอ้ย ไปเฮ็ดกล้องแม่เด้ หอยจูบ เอ้า หอยเน่า บ่แม่นข้อยเอาแต่หอยเน่าบ่ คือว่ามีขา นี่ หอย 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 หอยจูบ หอยจูบ หอยขม ไส เบิดแล้ว เบิดแล้ว บ่มีซ้ำ โอ้ย นี่มีเลยเด้นี่ นี่ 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 นี่หอยเน่า หอยเน่า หอยเน่า หอยเน่าตัวนี้ นี่หอยดี ซ่อนใส่ก็ซ่อนใส่ หอยดีก็มีอยู่ เอามังหอยแล้วว่าลูกใส่ เอาขี้ดินใส่อะบ่ ยังมัน ว้าว โตนี่เห็ดได้เลย หอยเน่า ดุ้ม โอ้ย งัด เข้า อู้ หอยหลายนี่ เออ หอยหลายเลย แต่ว่า มันสิได้อยู่บ่ล่ะ เฮ้ย ก็ดีอยู่เนาะ นี่เนาะ เหงา ดี หอยดีด้วยเน่า มันปนกัน มันดีอยู่ อุ้ย หลายอยู่ด้วยนี่ น้อยๆ น้อยๆ โอ้ เจ้าเบิ่ง ความพยศ เฮ้ย ว่าสิละหาหยังกะพอสิได้เพียงนะ <laughs> เปื้อนเบิดละส่งเสื้อ เบิ่งแม่สิไปเสียเอาค่ะ อยู่ฝั่งนี้เด้อโต เด้อ ดินผู้เดียวเด้อ แม่สิไปอยู่ฝั่ง ปะเพิ่นไว้พังนะพี่น้อง นี่ใส่ โอ้ แตกหมุนหมดแล้ว หน่วยน้อยแฮง หน่วยน้อยหลายก็บ่ได้ดอก กินบ่ได้พี่น้อง อยู่ในโกนนี่เมื่อกี้นี่ขุดเอาทางไหนได้ พอมันมีดินทางใน ได้ลูกชายก็สอพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ค่อยนะ เพิ่นบ่ให้ค่อยเสียเอา ฮะเฮ็ดได้นี่ สิได้บ่บัดนี้ แม่นหรือบ่ แม่นอยู่นี่ หน่วยหนึ่ง หอยขมพี่น้องหอยจูบ หอยจุบจุบ ก็มีหอยเสียแล้ว คุยเอาแล้วจักสิแม่นไผ ยายบ่หรือว่าลูกหลานเนาะ เฮ้ยบ่เห็น กลับมาเอาบ่อนเก่าให้ได้ค่ะ สอดเข้าไปเอาในโกนไม้เนาะ ได้อยู่มาหอยนี่ ผู้คนขี้ดินเข้ากับคนอยู่ หอยลายอยู่ หอยนี่ โอ้ยเน่า หาเลือกเอาพี่น้อง อันนี้บ่เน่า อันนี้ก็บ่เน่า เน่า บ่เน่า ยุ่งยากบ่เน่า เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ผู้ชอบก็ <laughs> แย่งกันอยู่ในปากขุมนี่นะ เบิ้งนี่ ได้อยู่บนอะไรบัดนี้ นี่ นี่ โอ้ย หาได้ ผู้โซก็โซ เบิ้งเบิ้ง หำ เบิ้งนี่แม่สี นี่เอามังหอยก่อนนี่มา หอยบ่นี่หอยบ่ หอยจูบ หอยจุบจุบ จุบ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  มีสองหน่วยเบิ้ง <laughs> ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้อยู่หน่วยน้อย ทันเหรอ ไป <laughs> ไปพูนั่นอีกแล้ว ขุดเอาอีปูกันพี่น้อง อยู่กันพอดีสองโตเลย <laughs> เงาะแล้วลูกชายของเงาะแล้ว อู้เมื่อเลย อุ้ยได้สองโตนี่พี่น้อง ห้องแล้ว <laughs> จ้า ห้องแล้ว ตัวนี้น้อยเนาะ ตัวน้อย เออ เงาะเลย เมื่อแล้ว ได้จ้ะ เอ้ามีหูนี่นำ แป๊บนึง ข้อเดียวลูก เน่เน่เน่ทันแล้วทันแล้ว โอ้ <laughs> แล่นมาเลย ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว จ้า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  โอ้ยมันหมุนแล้วบ่ <laughs> คือบ่ติง เออ ต้มอบขับอกไง ได้ค่ะ แม่ก็จ้าเรื่อย <laughs> เออเบิ่งตอนนี้กันนี่ ตัวน้อยๆหนึ่งเออเออ เออเออ ไปไปไปเมื่อหิวน้มก็หิว ให้อยู่ มานำพี่น้องเอ้ย ไปย่างไป <laughs> เออ เอื้อยลิ้นแล้ว ไป ไปย่างไป ไป ไป ผู้เอื้อยถ่ายเที่ยงผู้ ไป ไป